สวัสดีครับ ทักทายกับเช้าวันมาฆบูชานะครับ เป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ผมพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศต้นมะขามเทศหวานนะครับ ปีที่สองครับ ปีนี้ งวดก่อนนี่พาเบิ่งดอกมันครับ วันนี้งวดนี้พามาเบิ่งหน่วยครับ มันติดหน่วยมะขามเทศพันธุ์ใหญ่ครับ ปีที่สองครับ เห็นผลเลย นี่เป็นต้นตอนนะครับ อาเพิ่นเอาลงมาปลูกนะครับ แล้วก็หดน้ำแหน่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตก มันครึ้มมาได้ 2-3 มื้อแล้ว แต่ว่าบ่ทันตกครับ ตกทางอื่นซะหลายกว่า เนี่ยครับ เป็นหน่วยมะขามเทศ ปีที่สองเห็นหน่วยแล้วครับ ปีแรกปีกายนี่ก็มีหน่วยคือกัน เอามาลงปีแรก แต่ว่าบ่ดกส่ำปีนี้ครับ เพราะว่าปีที่สองนี่มันดกครับ ติดหลาย แต่หน่วยใหญ่นะครับ เป็นมะขามเทศหวานพันธุ์ใหญ่ครับ ครับ ก็คือปลูกไว้ บ่ค่อยได้อันนี้ปานใดครับ คือปล่อยปลูกแล้วก็ถิ่มไว้เลย กะเจริญเติบโตได้อย่างถือว่าเกินคาดครับผมนะครับ สูงท่วมหัวครับ หน่วยก็หลายหลาย อยู่นี่เป็นสวนหลังบ้านของอาครับ ติดกันกับสวนผมนั่นแหละครับ ทางด้านขวาของผมก็สิเป็นพวกไผ่กิมซุงนะครับ นี่ของอามันก็สิเป็นพวกข่า พวกต้นกล้วยครับ ปลูกแซมไว้ มะขามเทศอยู่นี่ก็ประมาณ ของเราก็ประมาณน่าจะ 30 ต้นครับ บนพื้นที่สวนหลังบ้านนะครับ เบิ่งหน่วยครับ หน่วยดกขนาดเลย ปีนี้ ครับ นี่กำลังพวมสิใหญ่ครับ กำลังพวมสิใหญ่ ปีกายก็เก็บกินได้แล้ว ปีนี้ดกกว่าเก่าอีกครับ ปีนี้ดกเลยครับ นี่ 2 ปีนี่สูงท่วมหัวครับ เป็นต้นตอนนะครับ ซื้อต้นตอนมันมา ของผมก็มาตัดงาไปเสียบกิ่งต้นมะขามเทศที่เราปลูกด้วยเม็ดครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จก็ออกหน่วยคือกันครับ บักม่วงปีนี้ก็ดกอยู่ครับ บักม่วง ครับ ต้นนี้สูงคักครับ มะขามเทศต้นนี้ หน่วยใหญ่ครับ มะขามเทศ ก็มีร่องรอยของศัตรูพืชนะครับ พวกแมงพวกหยังเจาะนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่าโอเคครับ ปลูกไว้หลังบ้าน ถือว่าเป็นไอ้นี่ขายดีอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นไอ้ผลไม้ เป็นหมากไม้นะครับ มะขามเทศ ผมก็มักกินคือกัน อีกอย่างหนึ่งว่ามันหน่วยใหญ่ครับ มะขามเทศหมู่นี้พันธุ์นี้ ครับเบิ่งต้นนี้ ผมกำลังสิใหญ่ครับ งวดก่อนลงดอกให้เบิ่ง บัดนี้มาพาเบิ่งหน่วยครับ เดี๋ยวเวลาหน่วยแดงๆอีกผมสิพามาเบิ่งอีก จักรอบหนึ่ง ครับ สวนหลังบ้านครับ ย่อยยำยางครับเนี่ย น้ำเราก็ต่อขึ้นมาจากกัน สาหลังบ้านเรากันครับ นี่ครับ ผมสิใหญ่ ครับ อันนี้ใส่ไม้ค้ำไว้ช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่ารากมันเป็นต้นตอนรากมันบ่ทันแข็งแรง พอถูก ฝนตกลงมาเร่งๆเข้ามาแล้วมันก็ล้มซะแล้วครับ ก็ได้ ใส่ไม้ค้ำไว้นี่ครับ เบิ่งใบก็รู้ครับ ใบมะขามเทศพวกพันธุ์ดีมันสิออกใบใหญ่จั่งซี้ ถ้าใบมะขามเทศพื้นบ้านเรา ใบก็สิน้อยๆแค่แก่นครับ ทางพี่สุกแล้วครับ ก็สิ เห็นมืดๆแหน่เพราะว่ามันสะท้อนแสงนะครับ แต่ว่ามันก็นั่นครับหน่วยแดง เดี๋ยวผมขยาย ครับ เป็นสวนมะขามเทศหลังบ้านนะครับ ขนาดย่อมๆ ครับ ก็เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวให้เบิ่งนะครับพูนครับ นี่ครับหลังบ้านเรา แต่ก่อนสิเป็นบ่อกบผมเฮ็ดบ่อกบให้เราอยู่นี่ น้ำก็เอามาจากพุ่นล่ะครับ สูบใส่สายยางขึ้นมาหดเนาะ ครับก็ถ้าเราสิเฮ็ดการเกษตรเราก็ต้องมีบ่อน้ำครับ มีหัวใจหลักของมันก็คือน้ำ เป็นสิ่งสำคัญครับ ครับหน่วยมะขามเทศ ครับ จั่งใดก็ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกันครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ลองหามาปลูกไว้ได้ครับ เป็นแนวทำเงินอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือปลูกไว้กินพร้อมแล้วก็ปลูกไว้ขายพร้อมนะครับ 20 บาทก็น้อยเดียวครับก็ถือว่าบ่หลายครับ <laughs> ครับจั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงไว้ส่ำนี้นะคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ